สวัสดีค่ะ จากเพจรถตู้มือสองภาคตะวันออกนะคะ วันนี้มีรถสวยเดิมสภาพดีปี 2013 มานำเสนอค่ะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ถนนสาย 304 อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ รถคันนี้เป็นรุ่น Toyota Commuter นะคะ เครื่องดีเซล 2005 รุ่นนี้ประหยัดน้ำมันค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ป้ายฟ้าส่วนบุคคล รถคันนี้เจ้าของเดียวตั้งแต่ป้ายแดงค่ะ เจ้าของใช้ถนอมนะคะ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุค่ะ เดี๋ยวมาดูตรงฝาท้ายนะคะ จะมีสติกเกอร์โลโก้โตโยต้านะคะ ยังอยู่ครบค่ะ สภาพนี่ถือว่าสมบูรณ์เลยนะคะ รถสวยเดิมมีเสน่ห์ ท่านใดหาไว้ใช้งาน แนะนำลองมาชมคันนี้กันก่อนได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงกระจกหน้ากันนะคะ กระจกแท้ทุกบานค่ะ มีคำว่าโตโยต้าจากโรงงานเลยนะคะ ตาไฟสวยใสค่ะ เจ้าของจอดในร่มนะคะ สังเกตตรงนี้นะคะ ยางขอบ15นะคะ ยี่ห้อมิชลินค่ะ ยางดีสีเส้นดอกหนาค่ะ ใช้ได้ยาวๆเลยนะคะ
ภายนอกก็จะประมาณนี้นะคะ รอบตัวรถค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะคะ
ภายในสะอาดนะคะ พวงมาลัยแน่นๆค่ะ ไม่หลวมไม่ย้วยนะคะ เลขไมล์เนี่ยค่ะ 64,168 กิโลแท้ค่ะ ยางครอบคันเกียร์สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ ที่บังแดดพลาสติกหุ้มจากโรงงานเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ค่ะ สติกเกอร์ค่ะ จากโรงงานเลยนะคะคันนี้ ซอกประตูค่ะ ซอกเดิมตะเข็บเดิมนะคะ รอยอาร์คเห็นชัดเจนค่ะคันนี้ ท่านใดที่มองหารถเดิมๆสภาพดี แนะนำคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูด้านหน้ากันบ้างนะคะ ตรงฝากระโปรงหน้าค่ะ หน้าได้เดิมๆน็อตไม่เคยแกะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำมันเบรกใสๆนะคะ บ่งบอกถึงการใช้งานน้อยค่ะ เรามาดูตรงหม้อน้ำนะคะ หม้อน้ำขาวสะอาดไม่เหลืองนะคะ ตะเข็บซ้ายขวาเดิมค่ะ หัวน็อตไม่เคยแกะนะคะ สติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ เดี๋ยวพาชมด้านในนะคะ ฝั่งด้านคนนั่งมั่งค่ะ คอนโซลสภาพสมบูรณ์นะคะ ไม่มีแตกไม่มีหักค่ะ เบาะนี้จะเป็นเบาะเดิมติดรถนะคะ เบาะสภาพดีค่ะ สังเกตดูแทบไม่มีคนนั่งเลยนะคะ พื้นปูใหม่ค่ะ คอนโซลก็ใหม่นะคะ คันนี้แอร์เย็นนะคะ เพราะรถใช้น้อยค่ะ ระบบแอร์ใช้ได้ปกติค่ะ หลังคานี่ขาวสะอาดเหมือนใหม่เลยนะคะ ท่านใดหาไว้ใช้งานเบาะสี่แถว ลองมาดูคันนี้ได้นะคะ เอาไว้รับส่งนักเรียน รับส่งพนักงานค่ะ ประหยัดน้ำมันด้วยค่ะคันนี้ ประตูสไลด์ ไม่เคยถอดนะคะ ไม่เคยถอด ไม่เคยแกะค่ะ รอยอาร์คชัดเจนค่ะ เดี๋ยวพามาชมด้านท้ายอีกรอบนะคะ ท้ายเดิมตะเข็บเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงตะเข็บกันนะคะ รอยอาร์คชัดเจนนะคะ จากโรงงานค่ะ เนี่ยค่ะ ตำแหน่ง ซ้ายขวาเหมือนกันนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุค่ะ ตาไฟนี่ก็ของแท้จากโรงงานนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมห้องเครื่องกันบ้างนะคะ เสียงเครื่องแน่นๆค่ะ ห้องเครื่องสะอาดเอี่ยมเลยนะคะคันนี้ ดูเพจนะคะ เพจตรงปีเลยค่ะ 2013 นะคะ รถใช้น้อยนะคะ ใช้ได้ยาวๆค่ะคันนี้ ซอกประตูซอกเดิมตะเข็บเดิมนะคะ สนใจก็มาดูรถได้นะคะ ที่รถตู้มือสองภาคตะวันออกค่ะ ถนนสาย 304 อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ เบอร์โทร 0926207358 แอดไลน์ได้นะคะ
รถคันนี้นะคะ เราเสนอขายที่ 599,000 บาทค่ะ สนใจจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ โทรมาสอบถามได้ค่ะ 0926207358 ค่ะ แอดไลน์ได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ฝากกดถูกใจเพจรถตู้มือสองภาคตะวันออกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ